ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเพิ่นได้เชิญเงินและก็สิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้กับครอบครัวที่ประสบอัคคีภัย ซึ่งเทื่อนี้เพิ่นลงไปพื้นที่ของอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าบ้านสวนสวรรค์หมู่ที่สิบสองตำบลหนองแค่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและกสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นขวัญกำลังใจที่บ้านเรือนเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลัง โดยมีนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน แก่นายเลิศศรีหบุตรอายุแปดสิบสองปี ซึ่งก็เป็นเจ้าบ้านประกอบอาชีพเฮ็ดนาโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลาประมาณหกนาฬิกาก็ได้เกิดอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าหมู่ที่สิบสองตำบลหนองแค่อำเภอราศีสไลยก็เฮ็ดให้บ้านที่อยู่อาศัยของนายเลิศศรีหบุตรนะคะได้รับความเสียหายทั้งหลังพร้อมกับทรัพย์สินมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งการได้รับเงินและก็สิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้นำมาซึ่งความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง โดยในโอกาสนี้นะคะหน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนบ่ว่าจะเป็นสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบเก้าจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอราศีสไลยตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันมอบเงินและก็เครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อที่จะบำรุงขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้นำค่ะ